ยกไหม ทัก ทุกคน ปูจะปู ปูอะไรเขาเรียกว่าปูคังเนาะใช่ไหม เขาเรียกว่าปูคังด้วยค่ะ หลายครับพี่น้อง
เจอตุ๊ดเหรอ
เนี่ยครับ เต็มเลยครับทุกคน ปูคังนะเนี่ย เห็นไหม ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน ปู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  ปูคังเลย เพียบ ไหมคะเนี่ย ว้าว ดูดิตัวใหญ่เลยนะ จะออกยังไงเนี่ย จะเอาออกยังไงเนี่ย จะจับมาให้ดูนะ จะจับมาให้ดูนะคะทุกคนตัวอ้วนเลย อันนี้ตัวเมียด้วยนี่ ท้องเป็นลักษณะอย่างนี้จะเป็นตัวเมีย จับทีละตัว เห็นไหม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ เห็นไหม จะมาให้จับออกทีละตัว <laughs> ปูหนีบมือทุกคน โอ้ย ปูหนีบมือปูหนีบมือ ปูจ๋า อันนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึง จะตัวใหญ่เห็นไหม กล้ามเบลเลอเลย มาสวน ตัวให้ตัวปูกล้ามใหญ่ๆเลยค่ะคุณเห็นปะ จะออกยังไงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนฝั่ง ต้องเปลี่ยนฝั่งไม่ถนัด ว่าไม่ได้ขากล้องมาไง แบบ ออกยาก เนี่ย ใหญ่เลย ไป ได้กี่ตัว นี่อันนี้ตัวแม่ อันนี้เขาเรียกว่าตัวเมียนะคะเนี่ย มีอยู่ข้างบนนี่ ตกลง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน จะออกให้หมด ซิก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  ไหมคะ คุกะคุ นี่ ได้ทั้งหมดกี่ตัว สองสี่หกเจ็ดตัวค่ะ เจ็ดตัวเลยค่ะ ที่บ้านเขาเรียกว่าปูคังนะเนี่ย ปูคังนาเนาะ แต่ไม่รู้มันจะมันหรือเปล่ายังไม่ถึงฤดู